สวัสดีค่ะ ในการสนทนาอันเป็นมงคลวันนี้ เราจะร่วมกันสำรวจในหัวข้อที่สุขุมลุ่มลึก และมีความสำคัญอย่างยิ่งนะคะ นั่นคือการทำความเข้าใจในคุณลักษณะ และพฤติกรรมศาสตร์ของพระโสดาบันค่ะ อริยบุคคลเบื้องต้นในพระพุทธศาสนา ผู้ซึ่งได้สัมผัสกับกระแสแห่งพระนิพพานเป็นครั้งแรก
ครับ และก่อนที่เราจะเริ่มต้นการสนทนา ต้องขอกล่าวด้วยความเคารพอย่างสูงนะครับว่า เนื้อหาทั้งหมดที่เราจะร่วมกันพิจารณาในวันนี้ เป็นผลจากการสืบค้นและรวบรวมแนวคิดอย่างวิจิตรโดยพระวรวุฒิโสภณเมธีครับ ท่านเป็นนิสิตคณะสังคมศาสตร์ สาขารัฐศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย หรือมจร
นับเป็นผลงานที่น่าอนุโมทนาอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่ท่านได้บูรณาการองค์ความรู้ จากคัมภีร์พระไตรปิฎกฉบับมจร เข้ากับศาสตร์สมัยใหม่อย่างจิตวิทยา และประสาทวิทยาศาสตร์ได้อย่างลงตัว
ใช่ครับ ลงตัวมากๆเลยครับ
ดังนั้นเป้าหมายของการสนทนาเราในครั้งนี้ ก็คือการค่อยๆ สกัดสิ่งที่เรียกว่าอัตลักษณ์เชิงประจักษ์ หรืออาจจะเรียกว่าเป็นดัชนีชี้วัด ที่เราอาจสามารถสังเกตได้ เพื่อทำความเข้าใจสภาวะของผู้บรรลุธรรมในระดับโสดาบัน ให้เป็นระบบและชัดเจนที่สุดนะคะ
ครับ เท่าที่ข้อมูลทางวิชาการ ทั้งในพระไตรปิฎกและผลงานวิจัยระดับสากล จะเอื้ออำนวยให้เราเข้าใจได้
เอาละค่ะ งั้นเรามาเริ่มคลี่คลายในประเด็นนี้กันเลยดีกว่านะคะ จุดเริ่มต้นและแก่นกลางที่สุดของคุณลักษณะแห่งพระโสดาบัน ที่ปรากฏในเอกสารที่รวบรวมมาก็คือการละสังโยชน์ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ คือการละสังโยชน์หรือเครื่องร้อยรัดทางจิตวิญญาณ 3 ประการแรกได้อย่างสิ้นเชิง
สิ้นเชิงในที่นี้ หมายความว่าอย่างไรคะ
เป็นลักษณะการละที่เรียกว่า สมุจเฉทปหานครับ คือเป็นการละได้โดยเด็ดขาดและถาวร ไม่สามารถหวนกลับมากำเริบได้อีก เปรียบเสมือนการถอนรากถอนโคนพืชที่เป็นพิษเลยครับ
อ๋อ คือไม่ใช่แค่การข่มไว้ชั่วคราว แต่เป็นการถอนออกไปเลย
ใช่ครับ คุณสมบัตินี้จึงเป็นแกนกลางที่เปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางจิตไปอย่างสิ้นเชิงเลยทีเดียว สำหรับสังโยชน์3ประการแรกนั้น ประการที่1ก็คือสักกายทิฏฐิครับ
สักกายะทิฏฐิ การละความเห็นผิดว่ากายและใจนี้เป็นตัวตนที่เที่ยงแท้
ประเด็นนี้นะคะในทางปฏิบัติเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ยากยิ่งเลยค่ะ การที่คนเราจะไม่มีความรู้สึกว่าเป็นเราหรือของเราเลยจะเป็นไปได้อย่างไรคะ หากไม่มีตัวเราแล้ว บุคคลนั้นจะดำเนินชีวิตต่อไปอย่างไร จะไม่กลายเป็นเหมือนหุ่นยนต์หรือคะ
เป็นคำถามที่ลึกซึ้งมากค่ะ สภาวะดังกล่าวไม่ใช่การกลายเป็นหุ่นยนต์ที่ปราศจากความรู้สึก แต่เป็นการเห็นตามความเป็นจริงค่ะ หากมองผ่านมุมของจิตวิทยาสมัยใหม่ สภาวะนี้คือการสลายสิ่งที่เรียกว่า อัตตาที่เป็นพิษ หรือ Toxic Ego ลงไปอย่างสมบูรณ์
อัตตาที่เป็นพิษ
ค่ะ ความรู้สึกที่ว่า ฉันต้องถูก ฉันต้องสำคัญกว่าผู้อื่น ฉันกำลังถูกคุกคาม ความรู้สึกเหล่านี้จะจางคลายไปจนหมดสิ้นค่ะ อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ไม่ใช่ว่าตัวตนหายไป แต่เป็นอัตตาที่เป็นพิษที่เป็นต้นตอของความทุกข์ต่างหากที่สลายไป อย่างนี้หมายความว่า หากมีใครมาวิพากษ์วิจารณ์ ท่านก็คงไม่รู้สึกเจ็บปวดรุนแรงเหมือนอย่างที่คนทั่วไปรู้สึกถูกต้องไหมคะ
ใช่เลยครับ เพราะไม่มีตัวตนที่เปราะบางที่ต้องคอยปกป้องอีกต่อไป คำวิจารณ์จะถูกรับรู้ในฐานะข้อมูล แต่ไม่สามารถกระทบกระเทือนถึงแก่นกลางของจิตใจได้ และสิ่งที่น่าทึ่งอย่างยิ่งก็คือ ปรากฏการณ์นี้สอดคล้องกับการค้นพบทางประสาทวิทยาศาสตร์ ที่พบว่าการทำงานของเครือข่ายสมองส่วนที่เรียกว่า Default Mode Network หรือ DMN จะลดลงอย่างมีนัยสำคัญครับ
โอ้โห พอได้ยินว่าเรื่องนี้เชื่อมโยงกับการทำงานของสมองที่เปลี่ยนแปลงไปจริง ๆ นี้ น่าทึ่งมากนะคะทำให้เรื่องที่เคยดูเป็นนามธรรมอย่างยิ่ง กลายเป็นสิ่งที่พอจะจับต้องได้ทางวิทยาศาสตร์ เครือข่ายสมองส่วน DMN นี้ คือส่วนที่คอยสร้างเรื่องราวเกี่ยวกับตัวฉัน ความคิดฟุ้งซ่านความกังวลถึงอดีตอนาคต แบบนั้นใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ DMN คือโรงงานผลิตเรื่องเล่าเกี่ยวกับตัวฉัน พอนึกออกไหมครับ
ค่ะ พอจะนึกภาพออก ที่เคยยึดมั่นถือมั่นจางคลายลงไปเช่นนั้นแล้ว ความสัมพันธ์กับความเชื่อและความสงสัยในชีวิตก็น่าจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงเลยใช่ไหมคะ แล้วประเด็นเรื่องวิจิกิจฉาที่เป็นสังโยชน์ข้อที่ 2 เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อย่างไรคะ
เกี่ยวข้องกันโดยตรงเลยครับ วิจิกิจฉาคือความลังเลสงสัยในคุณของพระรัตนตรัย และในหนทางปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ เมื่อพระโสดาบันได้ประจักษ์แจ้งถึงสภาวะที่ตัวตนเป็นเพียงความคิดปรุงแต่ง ท่านก็ได้เห็นกฎแห่งเหตุและผลด้วยปัญญาของตนเองอย่างชัดเจน
อืม
ความสงสัยจึงหมดสิ้นไปโดยปริยายนำไปสู่สภาวะที่เรียกว่าอาชละศรัทธา
อชลศรัทธาคือความเชื่อมั่นที่ไม่สั่นคลอน
ใช่ครับ แต่ต้องย้ำนะครับว่านี่ไม่ใช่ความเชื่องมงาย แต่เป็นความมั่นใจที่เกิดจากการเห็นประจักษ์แล้วด้วยตนเอง
ค่ะ และสังโยชน์ประการสุดท้ายใน 3 ข้อแรกคือ ศีลพัตตปรามาสซึ่งหมายถึงการไม่ยึดติดในศีล และพรตหรือพิธีกรรมอย่างงมงาย ตรงนี้อยากจะขอความกรุณาช่วยยกตัวอย่างเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นได้ไหมคะ
เป็นประเด็นที่ดีครับ ลองนึกถึงบุคคลที่ไปวัดทุกวันพระ สมาทานศีลอย่างเคร่งครัด แต่ไม่ได้พิจารณาถึงแก่นแท้ของคำสอนว่า ให้นำไปปรับใช้เพื่อขัดเกลาความโลภโกรธหลง ในชีวิตประจำวันอย่างไร
อ๋อ คือทำไปตามธรรมเนียมปฏิบัติ
ใช่ครับ เพียงแต่เชื่อว่าการทำพิธีเหล่านั้น จะดลบันดาลให้ได้บุญหรือเกิดสิริมงคล นี่คือตัวอย่างของศีลพัตตปรามาสครับ พระโสดาบันจะทรงเข้าพระทัยอย่างถ่องแท้ว่า ข้อปฏิบัติหรือพิธีกรรมทั้งหลายเป็นเพียงเครื่องมือ เพื่อฝึกฝนตนเองไม่ใช่เป้าหมายในตัวเอง
เข้าใจแล้วค่ะ
ผลลัพธ์ที่ปรากฏออกมาจึงเป็นบุคลิกภาพที่ยึดถือในหลักการและเหตุผลอย่างยิ่งยวด หรือที่เรียกว่าเป็นบุคคลประเภท rationalistic
Rationalistic
ครับ คือจะไม่เชื่อในเรื่องโชคลาง แต่เชื่อมั่นในกฎแห่งกรรมและการกระทำของตัวเองเท่านั้น
การเปลี่ยนแปลงภายในที่ลึกซึ้งถึงระดับโครงสร้างทางจิตเช่นนี้ ย่อมต้องส่งผลสะท้อนออกมาภายนอกอย่างแน่นอนใช่ไหมคะ เราจะพอสังเกตเห็นร่องรอยของการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ ผ่านอากัปกิริยาหรือลักษณะภายนอกได้อย่างไรบ้างคะ
แม้ในพระไตรปิฎกจะมิได้ระบุว่าลักษณะทางกายภาพต้องเปลี่ยนแปลงไปนะครับ แต่ได้กล่าวถึงคุณลักษณะที่เรียกว่าปสาทะ คือความผ่องใสที่ฉายออกมาจากภายในอันสงบ
ปสาทะ ความผ่องใส
ใช่ครับ ซึ่งสอดคล้องกับทฤษฎีทางจิตวิทยาที่ชื่อว่า facial feedback hypothesis ที่ว่าสภาพจิตใจย่อมส่งผลต่อการทำงานของกล้ามเนื้อบนใบหน้า เมื่อจิตปราศจากความขุ่นมัว มีความอิ่มเอิบในธรรม กล้ามเนื้อใบหน้าก็จะผ่อนคลายโดยธรรมชาติครับ
ใบหน้าจึงดูผ่อนคลาย ดวงตาก็จะมีความมั่นคง ไม่หลุกหลิกหรือแสดงความระแวงแคลงใจ แบบนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ จะมีลักษณะที่เรียกว่า steady gaze คือแววตาที่สงบนิ่งและมั่นคง นอกจากนั้น อากัปกิริยาโดยรวมก็จะมีความสำรวมในอินทรีย์ คือตา หู จมูก ลิ้น กายใจ ท่าทางการเดินการนั่งจะมีสติกำกับอยู่อย่างเป็นธรรมชาติ หรือที่เรียกว่า natural mindfulness
มีความคล้ายคลึงกับสภาวะที่จิตวิทยาสมัยใหม่เรียกว่า flow state ไหมคะ
คล้ายคลึงกันมากครับ คือมีความจดจ่ออยู่กับปัจจุบันขณะ แต่ก็รู้สึกผ่อนคลายไปพร้อมกัน ไม่ใช่การเกรงหรือฝืนปฏิบัติ
นอกเหนือจากอากัปกิริยาแล้ว การสื่อสารก็น่าจะเป็นอีกมิติหนึ่งที่สำคัญอย่างยิ่งเลยนะคะ ดิฉันจินตนาการว่าคำพูดของท่านคงจะแตกต่างจากคนทั่วไปอย่างสิ้นเชิงเลย
แตกต่างอย่างสิ้นเชิงครับ อาจเรียกได้ว่าเป็นสถาปัตยกรรมแห่งการสื่อสาร ที่มีรากฐานมาจากศีลอันบริสุทธิ์ โดยเฉพาะในเรื่องของวาจาหรือวจีสุจริตนะครับ
ค่ะ
ประการแรกคือ สัจจะอันสมบูรณ์ พระโสดาบันจะไม่กล่าวคำเท็จในทุกกรณี ไม่เว้นแม้แต่เรื่องเล็กน้อยที่คนทั่วไปอาจเรียกว่าคำโกหกสีขาว หรือ white lies เพื่อรักษาหน้าตาหรือผลประโยชน์บางอย่าง
เรื่องนี้สำคัญมากเลยนะคะ
ครับ สิ่งนี้ทำให้ท่านเป็นบุคคลที่น่าเชื่อถือและไว้วางใจได้อย่างสูงสุดเลย
หมายความว่าคำพูดของท่านจะมีน้ำหนักและความน่าเชื่อถือในระดับที่สูงที่สุดเลย
สูงที่สุดครับ ประการต่อมาคือ วจีไพละและสร้างสรรค์ ท่านจะละเว้นจากคำส่อเสียดที่ทำให้คนแตกแยก
ค่ะ
คำหยาบที่ทำร้ายจิตใจผู้ฟัง และคำพูดเพ้อเจ้อที่ไร้สาระโดยสิ้นเชิง
วาจาของท่านจึงประกอบด้วยสาระที่เป็นประโยชน์ และด้วยคุณสมบัตินี้ ท่านจึงมักทำหน้าที่เป็นผู้ประสานรอยร้าวในวงสนทนาโดยธรรมชาติครับ
และคุณสมบัติประการสุดท้ายที่น่าสนใจมาก คือความตรงไปตรงมาที่ปราศจากความก้าวร้าวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ พระโสดาบันสามารถสื่อสารความจริงที่อาจไม่เป็นที่พอใจของผู้ฟังได้ แต่จะกระทำด้วยความเมตตาและมีศิลปะอย่างยิ่ง โดยจะมุ่งไปที่ปัญหาไม่ใช่การโจมตีที่ตัวบุคคล
อ๋อ
ทำให้ผู้ที่สนทนาด้วยรู้สึกถึงสิ่งที่เรียกว่า ความปลอดภัยทางใจ หรือ psychological safety
คือรู้สึกว่าสามารถเปิดใจรับฟังได้โดยไม่ต้องตั้งกำแพงป้องกันตนเอง
ถูกต้องครับ
แล้วคุณสมบัติอันน่าทึ่งทั้งหมดนี้ มีความหมายหรือจะนำมาปรับใช้ได้อย่างไรในโลกปัจจุบันคะ โดยเฉพาะในบริบทของการทำงาน และการใช้ชีวิตในสังคมที่ซับซ้อนและเต็มไปด้วยการแข่งขันค่ะ
นี่คือประเด็นสำคัญที่งานวิจัยของพระวรวุฒิได้ชี้ให้เห็นครับ เราอาจมองแยกกันระหว่างบทบาทของคฤหัสถ์และนักบวชสำหรับพระโสดาบันที่เป็นคฤหัสถ์ท่านเปรียบเสมือนผู้สร้างความเปลี่ยนแปลงเชิงจริยธรรม
The ethical disruptor.
ใช่ครับ คือเป็นบุคคลที่พิสูจน์ให้เห็นว่า ความสำเร็จทางโลก และความเจริญในทางธรรม สามารถดำเนินควบคู่กันไปได้อย่างสมบูรณ์ครับ
ในพระไตรปิฎกมีกรณีศึกษาที่ชัดเจนไหมคะ
มีตัวอย่างที่โดดเด่นมากครับ เช่น อนาถบิณฑิกะเศรษฐี ท่านเป็นต้นแบบของสิ่งที่ทุกวันนี้เราเรียกว่า ทุนนิยมที่ใส่ใจผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย
Stakeholder capitalism.
ครับ ท่านบริหารจัดการทรัพย์สินอย่างเป็นระบบ เพื่อเกื้อกูลสังคม และแม้ในยามวิกฤตที่ทรัพย์สินลดน้อยลง ท่านก็ยังคงรักษาความมั่นคงทางจริยธรรม ไม่เคยทิ้งหลักการเพื่อความอยู่รอดในระยะสั้น
แล้วยังมีท่านอื่นอีกไหมคะ
อีกท่านหนึ่งคือนางวิสาขามหาอุบาสิกาครับ ท่านเป็นต้นแบบของความฉลาดทางสังคมขั้นสูง หรือ Advanced Social Intelligence
อืม น่าสนใจมากค่ะ
ท่านสามารถจัดการความขัดแย้งที่ละเอียดอ่อนในครอบครัวได้อย่างสันติและนุ่มนวล นี่คือทักษะการเจรจาต่อรองที่เกิดจากปัญญาและเมตตาอย่างแท้จริงครับ
หากเรานำหลักการเหล่านี้มาสร้างเป็นโมเดลธุรกิจในยุคปัจจุบัน จะมีหน้าตาเป็นอย่างไรคะ
จะเกิดเป็นสิ่งที่อาจเรียกว่าโมเดลธุรกิจสีขาว หรือ White Business Model ครับ
ธุรกิจสีขาว
ครับ ธุรกิจที่บริหารด้วยหลักการของพระโสดาบัน จะมีความโปร่งใสในระดับสูงสุด หรือ radical transparency มีภาวะผู้นำแบบรับใช้ servant leadership ที่มองว่าอำนาจคือหน้าที่ในการดูแลทีมงาน และการตัดสินใจสำคัญจะอยู่บนฐานของข้อมูลและเหตุผล ปราศจากอคติทางอารมณ์โดยสิ้นเชิง
และที่สำคัญที่สุดคือ
คือจะมีความกล้าหาญทางจริยธรรม หรือ moral courage อย่างยิ่งยวด คือกล้ายืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้อง แม้จะต้องเสียผลประโยชน์มหาศาลก็ตาม
แล้วในบทบาทของนักบวชล่ะคะ
สำหรับพระโสดาบันที่เป็นนักบวช ท่านจะทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์แห่งพระธรรม หรือ the guardian of the Dharma ท่านจะต่อต้านพุทธพาณิชย์ที่บิดเบือนคำสอน และจะวางตนเป็นกลางอย่างมีปัญญา หรือที่เรียกว่าอุเบกขาต่อความผันผวนทางการเมืองของโลก ไม่ตกเป็นเครื่องมือของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งครับ
ประเด็นนี้ทำให้เกิดคำถามที่สำคัญขึ้นมาค่ะ เราได้พูดคุยถึงการทำงานของสมองส่วน DMN ไปบ้างแล้ว แต่ในภาพรวม การเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้งและมั่นคงถาวรเช่นนี้ เกิดขึ้นและดำรงอยู่อย่างไรในระดับชีววิทยาคะ
สิ่งที่น่าทึ่งในเรื่องนี้คือ การเปลี่ยนแปลงทางจิตเหล่านี้ มีรากฐานที่สอดคล้องกับการค้นพบทางประสาทวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ครับ เปรียบได้กับการจัดระเบียบโครงสร้างสมองขึ้นมาใหม่เลยทีเดียว
จัดระเบียบใหม่เลยหรือคะ
ครับ โดยเฉพาะการเชื่อมต่อระหว่างสมองส่วนคิดเชิงบริหาร หรือ prefrontal cortex และสมองส่วนอารมณ์ หรือ amygdala จะมีความแข็งแกร่งขึ้นอย่างมาก
การเชื่อมต่อที่แข็งแกร่งขึ้นนี้ส่งผลอย่างไรคะ
ส่งผลให้ปัญญาซึ่งสัมพันธ์กับการทำงานของ prefrontal cortex สามารถเข้าไประงับความโกรธ ซึ่งเป็นปฏิกิริยาจาก amygdala ได้ในระดับเสี้ยววินาทีเลยครับ
หมายความว่าความโกรธอาจจะยังเกิดขึ้นได้แต่ควบคุมได้ทันที
ถูกต้องครับ ความรู้สึกขัดเคืองใจอาจจะยังเกิดขึ้นได้ในฐานะปฏิกิริยาเริ่มแรก แต่ความรู้สึกนั้นจะไม่สามารถครอบงำจนนำไปสู่การกระทำที่ผิดศีล หรือการพูดจาที่รุนแรงได้เลย
นั่นคือการอธิบายกลไกการควบคุม แต่ความถาวรของการเปลี่ยนแปลง หรือสมุจเฉทประหารนั้น วิทยาศาสตร์อธิบายเรื่องนี้ได้อย่างไรคะทำไมสมองจึงไม่หวนกลับไปคิดหรือรู้สึกแบบเดิมอีก
เราอาจอธิบายได้ด้วยแนวคิดที่เรียกว่า synaptic pruning ครับ
Synaptic pruning
ครับ เปรียบเสมือนการที่สมองทำการตัดวงจรประสาท ที่เคยใช้ในการประมวลผลความเห็นผิด ความลังเลสงสัย หรือความเชื่อแบบงมงายทิ้งไปอย่างถาวร
แล้วสร้างวงจรใหม่ขึ้นมาแทน
ใช่ครับ แล้วสร้างวงจรใหม่แห่งปัญญาขึ้นมาแทนที่ เมื่อวงจรเก่านั้นถูกตัดทิ้งไปแล้ว สมองจึงไม่สามารถหวนกลับไปทำงานในรูปแบบเดิมได้อีก เป็นการเปลี่ยนแปลงในระดับโครงสร้างอย่างแท้จริงครับ
เป็นการเปลี่ยนแปลงในระดับโครงสร้างเลยทีเดียว และนอกจากการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างแล้ว ยังมีการเปลี่ยนแปลงในระดับเคมีในสมองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ทั้งหมดนี้ยังส่งผลให้เกิดสมดุลใหม่ทางเคมีประสาทด้วย เช่น มีระดับสารสื่อประสาทอย่างเซโรโทนินที่สูงและคงที่ ซึ่งช่วยในการควบคุมตนเองได้อย่างดีเยี่ยม
อืม
และที่สำคัญคือการมีภาวะปีติ หรือความสุขที่เกิดจากภายใน ซึ่งเป็นระบบการให้รางวัลที่ไม่ต้องพึ่งพาสิ่งเร้าจากภายนอก
เช่นคำสรรเสริญหรือวัตถุสิ่งของอีกต่อไป
ถูกต้องครับ
เมื่อได้ฟังทั้งหมดนี้แล้วทำให้เห็นภาพได้ชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะว่า การสังเกตพระโสดาบันจึงไม่ใช่การมองหาปาฏิหาริย์หรืออิทธิฤทธิ์ใด
ถูกต้องครับ แต่คือการมองหามนุษย์ที่สมบูรณ์ทางจริยธรรมและมีเสถียรภาพทางอารมณ์ในระดับสูงสุด ซึ่งเป็นผลมาจากการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทั้งทางความคิดและทางชีวภาพอย่างสิ้นเชิง
ๆ คุณธรรมความซื่อตรงที่ไม่สั่นคลอนนี้เอง คือสิ่งที่มีคุณค่าอย่างยิ่ง และเป็นที่ต้องการอย่างที่สุดในสังคมปัจจุบัน
ครับ โดยเฉพาะสังคมที่อาจเรียกได้ว่าเป็นสังคมที่ขาดแคลนความไว้วางใจหรือ trust deficit society
และในตอนท้ายนี้ งานวิจัยของพระวรวุฒิโสภณเมธีที่เราได้นำมาสนทนากัน ก็ได้ทิ้งท้ายประเด็นที่น่าขบคิดไว้ได้อย่างน่าสนใจอย่างยิ่งเลยนะคะ
ครับ งานวิจัยเหล่านี้ได้วางกรอบทฤษฎีสำหรับการตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงทางสมองด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่อย่าง fMRI ไว้เรียบร้อยแล้ว ลองจินตนาการตามดูนะครับว่า สังคมของเราจะเป็นอย่างไร หากสภาวะของพระโสดาบันถูกทำความเข้าใจในฐานะการจัดระเบียบโครงสร้างสมองขึ้นใหม่
เพื่อความซื่อตรงและสุขภาวะขั้นสูงสุดที่มนุษย์ทุกคนสามารถเข้าถึงได้
ใช่ครับ แทนที่จะเป็นเพียงเป้าหมายทางจิตวิญญาณที่ดูห่างไกล
สมบูรณ์
เพื่อนำมาซึ่งสันติสุขที่แท้จริงแก่มวลมนุษยชาติได้ในที่สุดครับ